ก็เพิ่งจะเปิดมาเจอเนี่ยวันนี้ว่างก็เลยนอนดูอยู่
ไม่รายการอื่นนะคะรายการอื่นๆนะคะ
โอ้โห
อ๋อไม่ค่อยได้ดูเพราะว่าพี่ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน
อ
อ๋อยังไงดูทุกวันนะคะตอนเย็นบ้างแล้ว
ืม
อะค่ะ ตั้งแต่5 โมงใช่ไหม
5 โมงถึง6 โมงครึ่งทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
ค่ะ
อ่าโอเคค่ะ
เกณฑ์ทั้งหมู่บ้านเลยนะคะมาดู
อ่ะ โอ้ อ้าวนะคะอ้าวลูกชายอายุเท่าไหร่คะ
ลูกชายอายุ26ค่ะ
26อ้วนมากเหรอคะน้ำหนักเท่าไหร่คะ
26
ประมาณ150
โอ้โหถ้าเกิดว่าประมาณ150นี่น่าจะเป็นโรคอ้วนละค่ะ
อ๋อเหรอแต่เขาตัวสูงนะสูงใหญ่
สูงใหญ่ยังไงก็โรคอ้วนค่ะ150โลถือว่าเป็นโรคอ้วนแล้วค่ะ
อ๋อเหรอคะ
อย่างนี้ดีไหมคะลองทดลองตอนนี้เขาเวลาเขาเดินเขามีปัญหาเรื่องข้อเข่าเรื่องขาไหมคะ
ไม่มีค่ะยังไม่มี
ยังไม่มีอย่าปล่อยให้มีนะคะเอาอย่างนี้นะคะ เราลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมวิธีการรับประทานอาหารของเขาก่อน
ค่ะ
ขั้นแรกนะคะขั้นแรกสุดเลยนะคะ
อ่ะโจทย์ค่ะโจทย์เลย
จดเลยนะไม่ต้องจดจำง่ายๆคือใครก็ทำได้ทั่วประเทศไทยทำได้หมดถ้าใครทำได้แบบนี้นะคะการันตีว่าน้ำหนักผอมแน่นอน
<laughs> อ่ะง่าย อ่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
คือมื้อเย็นเนี่ยจะรับประทานกี่โมงคะ
เขากลับจากทำงานก็ประมาณ5 โมงครึ่ง
5 โมงครึ่งเอาอย่างนี้คุณแม่จะเป็นคนทำกับข้าวทำข้าวไว้ให้คุณลูกใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอาอย่างนี้นะคะมื้อเย็นทั้งบ้านเลยนะคะให้เปลี่ยนเป็นข้าวกล้องนะคะ
ค่ะ
ให้เปลี่ยนเป็นข้าวกล้องแล้วก็ให้เปลี่ยนเป็นพฤติกรรมการกินเป็นพืชผักผลไม้มากหน่อย
อืม
ค่ะ
แล้วก็ของหวานมื้อเย็นงดเลยน้ำอัดลมงด
อืม
ค่ะ
ของตั้งแต่6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะให้ลูกชายกินได้แค่ข้าวกล้องกับข้าวปกติแล้วก็กับข้าวเนี่ยแทนที่จะเป็นผัดน้ำมันใส่น้ำมันหอยไปใส่น้ำมันใส่น้ำตาลให้เปลี่ยนเป็น
เออ
ให้เปลี่ยนเป็นน้ำมันมะกอกหรือว่าเป็นผักต้ม
อืม
น้ำมันมะกอกชนิดที่ว่าไม่มีกลิ่นใช่ไหม
น้ำมันมะกอกคุณรู้ไหมว่ากินเข้าไปกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนแล้วก็ยังลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดได้ด้วย
อ๋อ
อ๋อเหรอคะ
ใช่เอาน้ำมันมะกอกถึงแม้มันจะแพงมากหน่อยเอามาผัดแล้วก็
โอ้
ให้แบบว่าใส่เนื้อสัตว์น้อยที่สุดหรือว่าไม่ใส่เลยก็ได้
อืมแล้วจำกัดปริมาณไหมคะข้าวกล้องที่ว่าเนี่ยค่ะ
ค่ะ
คือข้าวกล้องเนี่ยกินเยอะเนี่ยพี่ว่ามันไม่เป็นอะไรเพราะว่าข้าวกล้องเนี่ยมันจะมีพวก
อืม
สารอาหารกลุ่มกาบ้าด้วยนะพวกสารแกมมาโอลิซานอลอยู่ในข้าวกล้องด้วยพวกนี้มันจะทำให้ระบบสมองดีแล้วก็
ใช่ใช่
ระบบเส้นปลายมือปลายเท้าชามันจะลดลง
อ๋อ
แต่ว่าข้าวกล้องในขณะเดียวกันนะคุณกินเนี่ยมันจะเป็นกากอาหารซะส่วนใหญ่
อืม
แล้วถ้าเกิดมันเป็นผักต้มด้วยพี่การันตีเลยนะ
อืม
เออเออเออ
ภายใน1 เดือนถ้าคุณทำตามวิธีพี่นะกินข้าวตอน6 โมงเย็นนะคะเป็นข้าวกล้องแล้วก็เป็นผัด
ค่ะ
ที่มันเป็นใช้น้ำมันมะกอกผัดหรือว่าเป็นน้ำพริกผักลวก
เออ
พี่ว่าภายใน1 เดือนเนี่ยมันจะทำให้น้ำหนักคนทั้งในครอบครัวเนี่ยลดลงเยอะมากๆเอาขั้นแรกก่อน
โอ้โห
อ๋อ
เลย
อืมค่ะ
แล้วก็ของหวานเอาไปไกลๆแทนที่จะเป็นของหวานเป็นพวก
ค่ะ
กล้วยเชื่อมเป็นพวกมันเชื่อมเป็นของหวานก็เป็นไอ้นี่ไปเป็นแตงโมเป็นสับปะรดไป
เออ เป็นผลไม้แทนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อื มค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะให้ลูกชายสุขภาพดีนะเพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าเขาหิว
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ก่อนนอนนะคะให้ซื้อแอปเปิลเขียวมาไว้แล้วก็แอปเปิลเขียว1
ค่ะ
ลูกพร้อมโยเกิร์ต ที่มันเป็นไขมัน 0%นะพี่กินแอคทิเวียทุกวันน่ะ
อ่า อ๋อ
อ่าค่ะค่ะค่ะ
การันตีว่าเดือนหนึ่งลด5 กิโลแน่นอนถ้าคุณทำแบบนี้
แดงได้ไหมคะแอปเปิล
อ๋อ
แอปเปิลเขียวจะดีกว่าเพราะมันจะ
อ่า
ค่ะค่ะ
มีกากใยอาหารเยอะและมีวิตามินซีด้วยครับ
คือสีเปลี่ยนนี่ไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ไม่เหมือนค่ะ
อ่าโอเคค่ะ
อื
ลองดูนะคะ
ม
ถ้าเกิดคุณจุฑาทิพย์ลองให้ลูกชายทานแล้วได้ผลยังไงก็โทรมาบอก
ค่ะ
ใช
กันหรือมา
ใช่
่
ถามสูตรใหม่กับพี่อ้วนต่อดีไหมคะ
ใช่เดี๋ยวถ้า
อ้าวฝากเบอร์ไว้หลังไมค์ด้วยนะคุณทิพย์
ใช่ใช่
ค่ะรับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะส่
กาแฟ
ค่ะ
งกาแฟไปให้กินนะ
ค่ะเดี๋ยวพี่จะลองกินมั่ง
ค่ะขอบคุณนะคะคุณทิพย์เอาไว้โทรมาใหม่นะคะเอาไว้ได้ผลแล้วโทรมาบอกกัน อีกหนึ่งสายรับไหมคะพี่
ค่ะรับเลยค่ะรับเลยค่ะ
รับเลยนะคะอีกหนึ่งสายจากไหนคะ
คุณน้อยค่ะคุณน้อยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณน้อยค่ะ คุณน้อยค่ะอยู่ไหมคะอยู่ในสายไหมคะ เออสงสัยจะไม่อยู่แล้ว
ถ้าไม่อยู่ก็เบรกเลย
ถ้าไม่อยู่อ่ะค่ะแล้วเดี๋ยวยังไงเรามา
แล้วเบรกกันดีกว่าแต่เบรกหน้านะคะวิธีการดูแลผิวแบบธรรมชาติดีกว่าการล้างหน้าการดูแลผิวแบบธรรมชาตินะคะเอาเบรกหน้าค่ะ
ได้ค่ะเบรกหน้ากับช่วงสวยเป๊ะค่ะ
<laughs> สนุกดีรายการ
เออก็เรื่อยๆนะพี่นะ
เนาะ ไม่อยากให้ความรู้ไง
เป๊ะนะคะกับช่วงสวยเป๊ะค่ะวันนี้นะคะเราจะสวยเป๊ะแบบไหนนี่เลยค่ะเราต้องให้พี่อ้วนรีเทิร์นช่วยบอกกันนิดนึงค่ะว่าเราจะพูดถึงผิวหน้าก่อน
ผิวหน้าเนี่ยแต่ก่อนจะไปผิวหน้านะคะ
ค่ะ
SMS เลยนะคะ 4247276 นะคะ
ค่ะ
ทุกๆ SMS นะคะพี่ว่าจะแจกกาแฟตัวนี้นะคะบอกเลยว่ากาแฟตัวนี้เป็นกาแฟเป๊ะนะคะ
อุ้ยเมื่อกี้เห็นบอกว่า SMS เยอะมากแต่ตอนนี้แจกอยู่ใช่ไหมคะพี่
แจกอยู่ค่ะ
โอเคขอแค่คุณ SMS เข้ามานะคะที่ 4247276 หรือโฟนอินคุยกับพี่อ้วนได้ไหมคะ
โฟนอินเข้ามาก็แจกกาแฟด้วยตัวนี้ด้วย
ค่ะ
กาแฟตัวนี้ที่ว่ามันเป๊ะเพราะอะไรรู้ว่าตัวนี้ไม่มีน้ำตาลนะคะแล้วก็ไม่มี
อืม
ไม่มีคอเลสเตอรอล
ค่ะ
คือผู้ป่วยเบาหวานก็กินได้คนแก่ก็กินได้ตัวนี้อร่อยด้วยนะ
คือไม่ได้มีอันตรายต่อสุขภาพอะไรแถมได้ประโยชน์ด้วย
อ่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่ามีอันตรายกับสุขภาพ
ค่ะ
อ้วนรีเทิร์นจะกรอกเข้าปากไหมคะไม่มีวันนะคะบอกเลย
อันนี้ confirm คือเป๊ะโดยพี่อ้วน
เป๊ะแน่นอนนะคะ
<laughs> ค่ะเอาละค่ะยังคงเปิดรับสาย phone in นะคะที่ 02960 ค่ะ 5022 นะคะหรืออีกหนึ่งสายค่ะ 029605088 นะคะใคร phone in เข้ามาเราก็แจกกาแฟรีเทิร์นเป๊ะเหมือนกันค่ะ
มาสักครู่นี้นะคะคุณน้อยสายหลุดไปนะคะโทรเข้ามาใหม่แต่นี่หนูถามบอกว่าคนจะเป๊ะเนี่ยจะเป๊ะยังไง
ค่ะ เออ นั่นสิพี่
คือพี่บอกเลยนะคะว่าผู้หญิงเราน่าจะสวยเนี่ย
อืม
ไม่จำเป็นที่จะต้องไปศัลยกรรมกรีดตาบนกรีดตาล่างทำนู่นนี่นั่นมาฉีดนู่นฉีดนี่พี่บอกเลยว่าคนสวยเนี่ย
โอ้ ค่ะ
วิธีการดูแลทำความสะอาดผิวหน้าให้ดีรับประทานอาหารให้ดีแล้วก็นอนหลับให้เพียงพอ
อืม
แค่เนี้ยจะทำให้ผู้หญิงคนนี้สวยเป๊ะแล้วก็
ค่ะ แค่นั้นเองเหรอพี่
หนู
เออ
ผู้หญิงหนูลองสังเกตดูนะว่าดาราหลายคนน่ะ
อาๆค่ะ ค่ะ
เจนนี่เทียนโพหน้าสวยไหมไม่สวยเฉยๆหน้าสวยๆหน้าแบนๆด้วยแต่ว่าอะไรรู้ป่ะ
อ๋อๆๆๆ อา
แต่ว่าผิวสวย
อ๋อ
แล้วก็มีความโดดเด่นบนหน้าก็คือลูกตาสวยแค่นั้นพอผู้หญิงหลายคนเข้าใจตัวเองผิดนะ
อืม ค่ะ
พอตาสวยเสร็จปุ๊บจะต้องไปทำจมูกให้โด่งจะต้องไปฉีดคาง
เออ เออ
กลายเป็นกระเทยเลยศัลยกรรมไปหมดเลยผู้หญิงสวยๆเนี่ยมีแค่ความสวยอย่างเดียวบนผิวหน้าจบเลยบนใบหน้าเราเนี่ยความสวยของผู้หญิงนะผิวสวยตาสวยจมูกสวยปากสวยรูปหน้าสวยอย่างใดอย่างหนึ่งสวยที่ถือว่าจบ
เออ ค่ะ อืม อืม
เคยสังเกตเห็นไหมครับคุณผู้ชมว่า
อืม ค่ะ
ผู้หญิงบางคนน่ะไม่ได้มีอะไรสวยเลยบนผิวหน้าเรา
เออ
บนใบหน้าเราแต่ผิวหน้าสวยแค่นั้นเองทำให้ผู้หญิงคนนี้ดูหน้ามอง
อ้าวแล้วทีนี้ผิวหน้าเนี่ยแหละพี่จะทำยังไงล่ะ เออ
ผิวหน้าจะสวยก็คือนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วก็พี่บอกเลยว่ามนุษย์เราเนี่ยนะคะตั้งแต่อายุประมาณ10ตั้งแต่เกิดมาแล้วกันพออายุประมาณถึงสัก20เศษๆเนี่ย
ค่ะ เออ
มันจะมีสารอยู่ชนิดหนึ่ง
อาสารอะไรคะ
มันจะมีเขาเรียกว่า growth factor
อา
ตัว growth factor เนี่ยมันจะมีอยู่ในตัวมนุษย์เรานะ
อืม
แล้ว growth factor ตัวเนี้ย
ค่ะ
มันจะเป็นตัวที่ทำให้ผิวเรานะสวยเปล่งปลั่งกระจ่างใสอมชมพูนุ่มเนียนไม่มีริ้วรอยตัว
อืม
growth factor ตัวนี้มันจะมีอยู่ในตัวมนุษย์อยู่แล้วแต่มันจะหมดไปตอนอายุประมาณ20กว่าที่
ค่ะ อืม
growth factor จะหมดไปแล้ว
จริงเหรอพี่หมดเลยเหรอ
หมดค่ะหมดค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยจะปล่อยตัว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
growth factor ออกมาตอนโดยประมาณนะคะ
อาๆๆ
โดยประมาณ 3-4 ทุ่มและในอายุช่วงนั้นเท่านั้นแล้วช่วง
อืม
3-4 ทุ่มมันจะปล่อยออกมาเราจะต้องนอนหลับสนิทด้วยนะ
อืมโอ้พี่แล้ว3-4ทุ่มใครจะไปนอนหลับได้
ก็นี่ไงก็คือถ้าเกิดสมมติว่าลองสังเกตดูนะพวกนักบวช
เออ ค่ะ อา
พวกพระพวกชีต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่านอนหลับแต่หัวค่ำ
ค่ะ
นอนจำวัดแต่หัวค่ำแล้วตื่นเช้ามาลองสังเกตดูสิทำไมพระชีผิวหน้าเปล่งปลั่งโดยไม่ใช้เครื่องสำอางนะ
อืม
มันเป็นเพราะว่าเรามี growth factor แต่ว่า ถ้าเราใช้ growth factor ไม่ได้
ค่ะ
หรือว่าเราทำแบบนั้นไม่ได้
เรานอนแบบนั้นไม่ได้อ่ะ
เรามีวิธีอื่นแต่ว่าก่อนจะมีวิธีอื่นเรารับสายก่อนดีไหมคะ
เออ เอามาแล้วเหรอคะ
สายไหมอ๋อสายหลุดไปแล้วนะคะ
อ่า ค่ะ
เราก็จะมีวิธีการ สายเข้าใช่ไหมสายเข้านะคะสวัสดีค่ะ หลุด
สวัสดีค่ะโอ้หลุดอีกแล้วเอาไม่เป็นไรต่อเลยพี่ Growth Factor
พอ growth factor มันหมดไปแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องเติม
เออ ค่ะ อืมอืม
ตอนนี้เรามนุษย์เรามันไม่จำเป็นที่จะต้องสวยด้วย
ค่ะ
growth factor อย่างเดียวไง
ฉีดได้ไหมแอบถาม
นี่ไง
อยากรู้มากเลย
พี่กำลังจะบอกไงว่าคนที่ไปฉีดเนี่ยพี่ก็ไม่ไหวนะคะ
อ้าว